เรามาคุยกันดีๆดีกว่าก่อน ถ้าแกคืนสร้อยหินสะเก็ดดาวให้ฉัน และลบคลิปทั้งหมดทิ้ง ฉันจะปล่อยน้องชายแก
งั้นแกปล่อยกรมาก่อน
แกคิดว่าฉันโง่เหรอ เอาอะไรมารับประกันน่ะ ว่าถ้าฉันปล่อยน้องชายแกแล้วแกจะคืนของของฉันน่ะ ยื่นหมูยื่นแมวกันสิ แกก็รู้นี่คนอย่างฉัน พูดคำไหนคำนั้น
แกคิดว่าฉันจะเชื่อคำโกหกของนางปีศาจอย่างแกเหรอ ยังไงแกก็ต้องฆ่าน้องฉันอยู่แล้ว
งั้นก็ช่วยไม่ได้ ฉันยื่นข้อเสนอให้แกแล้ว แกไม่เอาเองนะ รอเห็นศพน้องชายตายต่อหน้าต่อตาแล้วกัน พร จัดการ
ปีนี้แกจะทำอะไร
หยิบมีด หยิบมีด
ปีจะทำอะไรอ่ะ
ปาดคอตัวเองซะ
หยุดปี
ปาดคอตัวเองซะ
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ